สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ เมย์ นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว รองเท้า adidas รองเท้าลำลอง ที่ผมใส่อยู่ เป็นประจำนะครับผม ผมก็ สั่งใน Shopee มานะครับผม ก็ ใส่สบายผมใส่ได้เกือบหนึ่งเดือนแล้วนะครับผมใส่สบายมากนุ่มสบายเท้า เป็นรองเท้า ลำลองนะครับผม ได้ทั้งผู้หญิงและ ผู้ชาย นะครับผมใส่สบายผมดูราคาใน Shopee ผมก็เลือกหลายแบบแต่ผมชอบแบบนี้ ดูแล้วโอเคนะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับผมผ่อนได้ด้วยนะครับ ผมผ่อนเดือนละสองร้อยหกสิบเอ็ดบาท ประมาณสัก หกงวดได้ นะประมาณนี้ครับจำจำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ก็ ถือว่าเซฟเงินในกระเป๋าเรามากครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ครับ จะเป็นคู่นี้นะครับ ครับผมเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆเลยนะครับ นี่ครับ ใส่สบายมากนะครับผม นี่ครับ adidas นะครับ นี่ครับ ปั๊บอ่า สวยครับได้ทรงเบาด้วยนะน้ำหนักเบามากเลยนะครับสบาย นะครับพื้นจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เป็นข้างขวานะครับอันนี้จะเป็นข้างซ้าย นะครับอันนี้จะเป็นข้างซ้าย นะครับ สวยครับ ถ้าใครชอบ ก็ลองเข้าไปดูใน Shopee ได้นะครับ เบาสบายนุ่มเท้านะครับ นี่ครับ ถ้า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนชอบ ก็เข้าไปดูใน Shopee ได้นะครับผมเพราะผมซื้อมาจาก Shopee ผมใส่ได้เกือบเดือนแล้วสบายเท้ามากเลยนะครับ ครับสำหรับคนไหน ที่ชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ